โอเคครับผมทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีคนนะผมก็นะผมจัดตามคำขอนะผม เอ่อเกมเอ่อเกมนี้นะผมมีคนขอมาเยอะอ่ามาสตาร์ทเครื่องเลยผมก่อนอื่นเอ่อผมได้ทำการเลือกเอ่อไอ้นี้ไว้แล้วนะ อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรเอ่อพ่วง เรียกพ่วงเอ่อเลือกพ่วงแล้วก็เป็นจุด จุดที่อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดที่จะไปส่งของประมาณนี้นะผม แล้วก็จุดส่งของเราอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไงพ่วงของเราเออ นี่ผมเราเลือกไปแล้วนะผมเราเลือกไปแล้วนะผมก็กดถอยหลังใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมดูทางตรงนี้ดีกว่าวะ ผมดูมองในรถดีกว่า เออ ผมมองในรถก็อันนี้ได้เหมือนกันนะผม เอ่อทำไมมัน โอเค ถอยถอยถอย ทำไมมันมีแต่เอ่อพวกไออันนี้ด้านซ้ายวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทำไมมันมีแต่กระจกด้านซ้ายวะ โอเคผมเรามองกระจกด้านซ้ายก็ได้นี่ครับผม โอเคถอยเข้าไปมันจะต่อให้อัตโนมัติเลยไหมเฮ้ยไม่ตรงว่ะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อือหือ เอาใหม่เอาใหม่มองมองกระจกด้วยกันนะผมมองกระจกด้วยกันนะ แหม่โอเคถอยครับผมถอยถอยถอย โอ้ยถอยผิดทางอะไรวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แหม่โอ้ยมองก็บ่ชัด อืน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  มันมันต้องต่อเองหรือว่าถอยใส่มันต่อให้เลยโอ้โหแล้วมุมกล้องแม่งก็เป็นไม่เป็นอิสระอะไรวะ อุ้ย ถอยถอยถอยพี่ลูกพี่ถอย มุมกล้องแม่งก็ไม่ค่อยเป็นอิสระสักเท่าไหร่นะครับ โอเคตรงแล้วนี่กึ๊บโอเค ไปครับผมเดินหน้าต่อครับผม นะผมไปทุกคนเจอกันนะผม โอ้โหแล้วมีเอ่ออะไรล่ะ แล้วเจอนะผมไปครับผม เอ่อมันดูแมปยังไงอ่ะทุกคนอ๋อนี่ไงเออนี่ไง แมปที่เราจะไปครับผมก็คือ เออมันจะอยู่นี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ครับผม นี่คือแมปที่เราจะไปนะครับโอเคไปครับผม ไปครับเราจะไปแล้วผมไปไปกันเลย จวดเลยครับผมจวดจวดเลยครับอือหือ โอเคแม่ทุกคนผมรู้สึกว่า เครื่องผมจะร้อนแล้วนะครับ โอเคเราต้องเลี้ยวเอ่อเลี้ยวด้านซ้ายผม เฮ้ยเราเราเราต้องชิดไหนอ่ะชิดชิดชิดขวาอ๋อใช่ไหมโอเคชิดขวาผมไปครับผม เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมผมเปิดไอ้ตัวนี้ก่อน ตัว ตัวระบายความร้อนก่อนแป๊บหนึ่งครับผม เอออาจจะเสียเวลาแป๊บหนึ่งครับผมอาจจะเสียเวลาแป๊บหนึ่งนะ เออนะครับผม โอเคมาเราเดินทางกันต่อครับผมเรียบร้อยแล้วอ่าเราก็ล็อก ล็อกพิกัดไว้ผมล็อกพิกัดไว้ อ๋อมันชนอะไรนี่ฮะ มันชนหาหอกอะไรอ๋อชนเสา ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> เอานี้ออกเอานี้ออกเออ ไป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  มุมกล้องมันไม่ค่อยเป็นอิสระสักเท่าไหร่นะเกมนี้นะ ผมมองว่านะ ไปผมไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนนะ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ แหมไม่รู้ว่ามันวิเศษวิโสอะไรมากมายนะเกมนี้ขอมากันเยอะเหลือเกิน เออไม่ไม่เยอะหรอกขอมาสักสองสามคนนี่แหละนะครับแต่ว่าผมจัดให้ผมผมจัดให้นะจัดให้ตามคนดูนะตามใจคนดูนะ โอเคเปิดออนไป เออสักเก้าสิบไปนะผมล็อกความเร็วไว้ โอเคมันวิ่งไปเลยผม แล้วก็นั่งดูยาวๆครับผมนั่งดูยาวๆนะครับนี่ไปเลย จวดไปเลยสักร้อยไปเออสักร้อยไปเลย จวดไปเลยความเร็วตอนนี้ก็อยู่ที่มันดูความเร็วตรงไหนวะ <laughs> อ๋อนั่นไงด้านบนมุมซ้ายครับผม ห้าสิบแปดแล้วนะครับโอเคเราก็บังคับไปตามทางได้เลยครับผมสบายสบายชิวๆครับผม ไปครับ ไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ผมเล่นในมือถือ Android นะเพราะว่าเกมนี้ไม่มีใน iOS นะครับผม ไม่มีใน iOS นะครับไปครับผมจวดๆครับผม ปูนฟู ฟู เสียงเสียงเทอร์โบครับผม ถามว่าพี่เทอร์โบอะไร เทอร์โบปากครับผมเทอร์โบปาก นี่ไปครับผมจวดจวดไปเลยครับผม โอ้ถามว่าผมอยากมองภายนอกไหมผมก็อยากมองนะแต่ว่ามันไม่ค่อยอิสระครับผม ดูภายในนี่แหละนะครับขับขับง่ายดีนะครับเปิดไฟโชว์สักหน่อยโอ้โหไฟแสบตาชิบหายเลยว่ะ ไฟสำหรับเปิดตอนกลางคืนนะครับอืตอนนี้ก็เวลาเที่ยงโอ้เราเราไม่ได้เห็นตอนกลางคืนหรอกนะครับ ถ้าเวลาเที่ยงขนาดนี้โอ้ทำไมอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลดลดความเร็วก่อนลดความเร็วก่อนโอ้เบรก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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้ยชิบหายแล้วทุกคน อย่านะ <laughs> เฮ้ยชิบหายเลยว่ะโอ้เมื่อกี้ โอ้เสียววูบเลยครับผม อะไรวะเนี่ย <laughs> รถคว่ำเลยไหมร้องลั่นทุ่งเลยครับผม ไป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 ให้มันเร่งให้ รถด้านหลังเราก็ตามมานะครับอือหือ โอ้โหขึ้นเนินสิบหกสิบเจ็ด มันก็ลดเกียร์ลงดีอ่ะ จะบ้ากันละมั้ง โอ้ขึ้นไปเหม เมื่อกี้มันมันขึ้นเนินเกียร์เก้าครับผมเห็นไหม ขึ้นเนินเกียร์เก้าเลยนะโอ้โห โอ้รถรถติดเพราะเราครับผมดูดูในกระจกครับผม รถติดเพราะเรานะครับ <laughs> รถช้าเพราะเรานี่แหละอ่าไปครับผม จดจวดแล้วผมโอ้โหทำไมพี่แกช้าขนาดนี้เนี่ย โอ้โหนี่แหละสาเหตุที่เขาเอารถใหม่ เอ๊ะมุมกล้องทำไมมันไม่อิสระเลยมันไม่สามารถหมุนได้นะเนี่ย เนี่ยโอ้โห มุมกล้องไม่ค่อยอิสระสักเท่าไหร่นะ ไปเปิดล็อกความเร็วไว้นะครับผม มุมกล้องมันทำไมไม่อิสระทุกทุกคน ใครใครรู้ก็บอกด้วยนะมุมกล้องแม่งอะไรวะ นี่เหรอมุมกล้องอิสระ มันไม่อิสระนะเนี่ยหรือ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 ว่าเมื่อกี้นะ เฮ้ยมองไม่เห็นทางมองไม่เห็นนะอ๋อนี่ไงมุมกล้องอิสระโอ้โหแต่ปรับยากชิบหายเลยพี่ แม่ไปผมไปผม ไปครับเราจะซิ่งแล้วนะทุกคนนะเราจะซิ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันทางอะไรโคตรเคี้ยวเหลือเกินนะครับ เราใกล้ถึงยังนี่ทุกคน อืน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 ฟู ผมโอ้โหเขาแซงเราไปหมดแล้วนี่ พี่ เร็วๆกว่านี้หน่อย เราถึงไหนแล้วนี่โอ้โห เรายังไม่ไปถึงไหนเลยทุกคน เอาแล้วเรากดไอ้แมปแม่งรถก็ไม่หยุดเลยนะ อ๋ออ๋อหรือหรือว่ามันแมปไอ้ตัวนั้นมันมันไม่เคลื่อนที่ด้วยวะ ไม่รู้ว่ะ แต่ก็ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆมันรถขายโอ่งนะครับ ตอนนี้ความเร็วห้าแปดห้าเก้าเองอุตส่าห์ล็อกไปถึงร้อยนู่นเอาเก้าสิบเอาไป เก้าสิบมันจะถึงไหม นะครับ โอ้โห มีถึงเกียร์สิบห้านะผมแต่วิ่งโอ้โหวิ่งโคตรช้านะแม่พี่แกก็ โหดร้ายเหลือเกินนะครับ โหดร้ายทารุณกับฉันได้ตืดตืดตืด <laughs> นะครับผมไปกันต่อครับผม เฮ้ยทำไมมันช้าจังเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมดูแมปก่อนนะ โอ้โหเราเพิ่งออกมาได้นิดเดียวเองเหรอ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ทำไมมันไกลขนาดนี้ผมคิดไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้นะ แม่ ถ้าคิดว่ามันจะไกลขนาดนี้ผมไม่เอ่อเอาไกลขนาดนี้หรอก เฮ้ยทำไมมันกระตุกวะ โอเคโอ้โห หัวลากเราก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แม่โอ้โหไปเรื่อยๆครับผมเสียบรรยากาศเนาะ นี่ผมเสียบรรยากาศชิวๆนะผมอ๋อมันจะตัดเป็นสองเลนแล้วนี่หว่า มันจะตัดเป็นเลนสวนแล้วครับผม เฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วว่ะทุกคนเปิดไฟหน่อยนี่บ่ายสองมืดแล้วเหรออะไรวะเนี่ย มันจะตัดเป็นสองเลนแล้วผมนี่ โอ้สองเลนแล้วสองเลนแล้วนะครับสองเลนแล้วโอ้โหกำจัดไอ้ กำจัดอะไรมะจำกัดที่หกสิบที่สี่สิบ เฮ้ยเราต้องผ่อนแล้วว่ะทุกคนเราต้องวิ่งสักแปดสิบเลยเนี่ย แซงครับผมแซงเอ้าโหโหลดโหลด save เหรอ โหลด map ครับผมมีโหลด map ด้วยนะ อ๋อเร็วๆหน่อยพี่ เออเราถึงไหนแล้วเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราถึงไหนแล้วเนี่ยฮะ ไปดิ ไป เอามันต้องสตาร์ทเครื่องเลยเหรอไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ผมก็เพิ่งเล่นนะทุกคนนะก็อาจจะไม่รู้อะไรนะใครที่รู้ก็บอกกันได้นะบอกเม้นบอกกันได้นะทุกคนนะ ไม่ว่ากันนะผม ใครรู้ก็เม้นบอกนะครับใครไม่รู้ก็เม้นบอกนะ เออเราถึงไหนแล้วดูดิโอ้โหยังไม่ไปถึงไหนเลย โอ้โหทุกคน ผมว่าเราต้องตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละนะ เพราะว่าถ้าขี่แบบว่าเอาจนถึงนี่ผมว่ามีครึ่งชั่วโมงอะนะครับ โอ้โห เอ้ยมีปรับนี้ด้วยว่ะมีปรับด้วยว่ะ เออเอาเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกเออผมชอบใกล้ๆผมชอบใกล้ๆนี่ผม ผมชอบใกล้ๆนะ เออนี่ประมาณนี้แหละเออนี่ผมโอ้ผมชอบใกล้ๆขนาดนี้เอ้ยอุ้ยเกือบชนขอโทษพี่ ไม่ได้ตั้งใจนะแต่เจตนาล้วน อ๋อ ผมชอบใกล้ๆผมชอบใกล้ๆนะ มันวิ่งแล้วแบบว่าดีครับผมก็ดีอ่ะเออก็ดีอ่ะนะผม ก็ตรงตรงไปอีกนะผมตรงไปอีกนะผมก็ เร่งคันเร่งขึ้นอีกเป็นแปดสิบนะผม เป็นเก้าสิบไปเลยไป โอเคทางตรงเราวิ่งได้ผมทางตรงเราวิ่งได้นะครับ อืนบดบดบดฟู ฟูนะครับผม โอ้โหรถบรรทุกครับผมเกมขับรถบรรทุกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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  โอเคเราไปได้อยู่ครับผมเราไปได้อยู่ ต้นไม้เรียบร้อยอ๋อ เรียบร้อยไงทุกคน โอ้ว่าแล้วมันต้องจบอยู่ตรงนี้นะครับอืมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ต้องพอแค่นี้แหละเนาะ <laughs> ทุกคนนะผมโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม โอ้ตายแล้วสวัสดีครับ